โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกคนครับตอนนี้งานเจองานใจอีกแล้วครับทุกผู้ชม โอ้เอาอีกแล้วเหรอครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห ขุดครับท่านผู้ชมครับ ขุดครับ เราเพิ่งจบงานขุดมาเมื่องานที่แล้วครับมาเจองานนี้ก็เจองานขุดอีกแล้วครับท่านครับ แต่ก็เอานะมันอยู่ริมเลเลยครับท่านผู้ชมครับ ริมเลเลยครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลหรอกเออนี่ก็เป็นทะเลแหละแต่มันเป็นทะเลแบบทะเลคลองไงท่านผู้ชม อ๋อเอ้า เฮ้ย นี่เป็นไงเสียงพอลงน้ำเสียงเอ้าเลยครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขุดตั้งแต่ฝั่งข้างหน้าทอยเข้ามาแล้วกันนะครับครับไป เริ่มคือ งานนี้ครับต้องใช้แคทครับผม ต้องใช้แคทอ้าวยังไม่ได้เสียบอีกโอเคตัดไปไปไปงานนี้ต้องใช้แคทนิดนึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป มาโหเพราะว่า เจ ซี บี ไม่ได้เลยครับมันบุกกี่เล็ก ต้องแคทเท่านั้นนะครับผม รีแพร์ได้ไหมได้ครับแต่ช้าครับไม่เอาครับผม <laughs> รีแพร์ไม่เอาครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าขุดลึกขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดูก่อน บุงกีแรกครับผมโอ้โห รถมาเยี่ยมบุงกีแรกโอ้ตรงนี้เป็นทาง ทางรถวิ่งนี่หว่าเนาะตรงนี้เป็นทางรถวิ่งครับเดี๋ยวผมลองดูนะว่า เขาจะให้ขุดลึกขนาดไหน โอ้โห แม่ขับ เจ ซี บี แล้วมาขับแคทเลยมันต่างกันจริงๆว่ะ คือแคทแบบมันแรงมากเลยอ่ะดูดิเราขุดมานิดเดียวคือมันไปแบบ คือมันดื้อดึงมานี่ก็มันปื๊ดปื๊ดไปเลยอ่ะ โอ้ไม่ไม่ลึกนี่มาขุดไม่ลึกโอ้ยเราก็นึกว่าจะขุดลึก เนี่ยคือดึงมามันมันไม่มีแรงต้านเลยครับท่านผู้ชม เออเดี๋ยว เจ ซี บี มาช่วยด้วยดีกว่า เอา เจ ซี บี มาช่วยด้วยขุดไม่ลึกเนี่ย โอ้นิดเดียวเอง เออผมก็นึกว่าจะขุดลึก เออขุดแค่เนี้ย แต่เราก็ต้องใช้รถดำอยู่ดีอะเนาะ อืม มา แต่เราก็ต้องใช้รถดำนะครับท่านผู้ชม โอ้ บุกกี้แรกว่ะ แหมบุกกี้ไปเยี่ยมเลยว่ะอันนี้คือเอาไปซ่อมมานะไม่ได้ ไม่ได้ ออกเพิ่มนะไม่ได้ออกใหม่นะ อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานแบบงานลอกมากกว่านะ ไป เดี๋ยวรถดำมาช่วยครับไป เดี๋ยวผมไปเอารถดำคันนี้ไปซ่อมแล้วก็ไปเติมน้ำมันนะเพื่อทำภารกิจครับมันเป็นมันเป็นภารกิจเนาะท่านผู้ชม รถดำมึงมาอยู่อะไรไกลจังวะ เฮ้ยแล้ว map ไม่โหลดด้วยอะไรวะเนี่ย map ไม่โหลดท่านผู้ชม map ไม่โหลด map ไม่โหลด เออคันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเอาคันนี้คันนี้ คันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวไปคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ แล้วก็อุ้ยน้ำมันรถ น้ำมันเราก็มีอยู่นี่หว่าเออหน้างานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องวิ่งย้อนกลับไปเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้ โอ้ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง mark หรอก mark บ้าอะไรก็ไม่รู้เลย ไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเติมน้ำมันเราไปซ่อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อรถใหม่เลยนะครับซ่อมเพื่อเอาภารกิจนะครับผม ตอนนี้เราได้เอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเติมน้ำมันเราได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไปโอเค เขานับเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาไม่ได้นับเป็นคันอ่ะ เฮ้ยใช่ปุ๊บเอ้ยเขานับเป็นคันนี่หว่าเขานับยี่สิบห้าครั้งนี่ไงเติมยี่สิบห้าครั้งเออ ยี่สิบห้าครั้งนี่ไง โอ้โหรั้วตรงนี้แม่ผมว่าจะโดดสักหน่อยนึงโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาละ ไปครับไปครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำไปไปซ่อมนะครับน้ำมันเติมนิดหน่อย โอ้เมืองนี้กำลังจะเจริญเพราะเราครับท่านผู้ชมครับ นี่เพราะเราทำนะแต่ว่าก็ต้องมีคนจ้างนะถ้าไม่มีคนจ้างมันก็ไม่เจริญอ่ะเนาะ นะครับผม มันก็ต้องมีคนจ้างนะครับทุกอย่างต้องมีคนจ้าง แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากประชาชนนั่นแหละ ก็เหมือนหารกันอะ เงินภาษีแหละ เอาเฮ้ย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  ไม่ไม่มันไม่ขึ้นให้กดอ่ะ เอามึนอีกแล้วโอ้โหแม่งมึน ไม่ขึ้นให้กด เอา โอ้โหแม่งมึนจัดๆเลยว่ะ ผมมาวันนั้นแม่งก็มึน มาเดียวแคทมาซ่อมมึน มึนยิบหาย โอ้ไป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 แม่งมึนยิบหายเลย อะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห มึนยิบเป่งเลย อู้ลอกหลายวันเหมือนกันนะ น่าจะต้องไปทำนอกรอบอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลอกหลายวันอยู่นะเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่หลายวันเท่าขุดหรอก ขุดแบบผมทำเป็นอาทิตย์อะ แคทได้ออกงานแล้ว อุ้ย โทษที แหมแคทดูใหม่ขึ้นไหมท่านผู้ชม แคทดูใหม่ดูโปรขึ้นมา ดูโปรขึ้นแล้วเปล่าเนี่ยดูใหม่ดูสวยเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวลองดูดิว่าไม่ได้ขับนานจะเป็นยังไง เอาเว้ย ผมจะขับแคทนะลองดูลองดูไม่ได้ขับนานจะเป็นยังไงวะ โอ้เมื่อกี้ใหม่ๆอ่ะอู้เร็วยังวะ โอ้โหเนี่ยดึงเวลาดึงมาอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งแรงยิ่งมากเลย มันมันไม่มันไม่แบบต้านเหมือน เจ ซี บี อ่ะ เจ ซี บี แบบ โอ้โหดึง ไม่อยากจะมาเลยครับแรงรถไม่เยอะครับผม แรงแคทนี่โคตรเยอะเลยครับ แล้วดูแบบตักได้อย่างเยอะอะ ดู โอ้โห เจ ซี บี นี่กว่าจะเต็มนะ แคทในสามสี่ตักครับไปแล้วครับออกแล้วครับ ออกแล้วครับ แหมผมนึกว่าจะขุดลึกนะครับขุดไม่ลึกนะตื้นๆเอง โอ้ได้กลับมาขับแคทเรารู้สึกปึงปังว่ะเนาะ ปึงปังไม่หลับไม่นอน ยืด โอเคไป ไปครับไปโอ้โหแป๊บเดียวได้ออกแล้วอ่ะ เจ ซี บี แล้วหมุนแล้วหมุนอีกตักแล้วตักอีกอ่ะ ถอยใกล้ๆครับท่านผู้ชม เออถอยตรงนี้ทำไมเราไม่เริ่มมาตักเริ่มตักตรงนี้วะ เออ ถอยตรงนี้ทำไมเราไม่มาเริ่มตักตรงนี้วะ งง งงเหมือนกันเออตรงนี้สามารถโยนได้เนาะ โยนได้เดี๋ยวโยนเอานะครับผม โยนเอาโยนเอาเดี๋ยวแถวนี้โยนเอานะครับ มึงจะรีบเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ย แม่งอย่าไปกดเดินแล้วไปเดินเองซะแล้วไปเก่งซะแล้วเราอะ เออ ไปเก่งซะแล้วเราอะ ไปครับผม ผมดูคิดว่าผมถอยได้ไหมมา บรรยากาศวิ่งบ่อดินชิวๆแล้วกันนะครับผม ตรงไหมตรงงวงไหมโคไหมเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ กี่แคทใหญ่ดีวะไม่ได้ขับนาน ก็จะกลับมาขับแคทยาวๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขับนานมากครับผม อยากให้เอาแคท Next Gen มามากเลย เนาะ Next Gen อะสามสองศูนย์ Next Gen ก็ได้ จัดไปครับโอ้โหเต็มแล้วเนาะ โอ้ลอกบางๆเองอะไม่บางเท่าไหร่นะประมาณ สี่สามสิบสี่สิบเซน สามสิบเซนได้มั้ง มาไปโอ้โห โคตรเร็วอ่ะ เออ เร็วมากเลยอ่ะ ไม่ทำไมตรงนี้เขาไม่ปิดถนนวะ เขาปิดเลนหนึ่งเหรอ ปิดเลนหนึ่งนะครับเขาปิดแค่เลนเดียวเองอ่ะ ย่อดำไป ผมดูคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นกองเท่าภูเขาปะ หืม ผมอยากให้ทำมันผมไม่อยากให้ผมอยากให้มันเป็นกองภูเขาอะเหมือนงานที่ผ่านๆมา <laughs> โคตรดีเลยเนาะฟีลลิ่งนั้นเนาะ ไป คืออ่าเกม ภาคสามผมไม่เคยทำแบบนี้เลยครับ กองภูคงภูเขาอะไรเงี้ย อ่า ถอยถอย ลงได้ปะเนี่ย โอเค ได้อยู่มั้ง ทำไมมันเบียดจังวะ โอ้โหดูเขาวางบุ้งกี่ไว้ไหนลูกพี่เอ้ย เขาวางบุ้งกี่ไว้ไหนเนี่ยไปครับ เออ กลับมาขับแคทแล้ว มีใครคิดถึงแคทบ้างเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย เจ ซี บี เอ้ย เจ ซี บี เนี่ยเวลาดึงมันจะแบบมันจะไม่ค่อยมานะท่านผู้ชม เดี๋ยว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 เอา เจ ซี บี กับแคทมา วี เอส กันวิดีโอหน้า เดี๋ยวไปย้ายมา คลิปหน้าแล้วกันนะครับ แต่ถามว่ามัน วี เอส กันได้ไหม V วี เอส ไม่ได้หรอกมันคนละไซส์กันนะครับผม คนละไซส์กัน แต่ว่าเดี๋ยวลองลองมาทำดูลองมาทำดู นี่ ตักดินแข่งกันก็มีแต่แพ้กับแพ้ หมายถึง เจ ซี บี นะ ความเร็วก็เท่าๆกันน่ะ เมื่อกี้ใหม่แล้วมันแปลกๆว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้ใหม่แล้วมันดูแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ อืด เหมือนรถใหม่ถอดด้ามเลย <laughs> โคตรใหม่อ่ะ โอเคไป โอเคครับผมเที่ยวสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยว เจ ซี บี มาลอง วี เอส กันดู ไปแต่ว่างานนี้ไม่ได้ขุดลึกสักเท่าไหร่ครับมันก็เลยไม่ได้มันสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าขุดแบบลึกๆกับมันครับผม นี่ครับ เอา เจ ซี บี ตัวใหม่อะมา จืดโอเค เนี่ยผมอยากให้มันเป็นกองใหญ่ๆอ่ะ โอเคครับผมวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับจากกันไปด้วยพระอาทิตย์ตก ที่แสนสวยงามโอ้โหจ้าซะเหลือเกิน จ้าซะเหลือเกินสวัสดีครับเอา ดูพระอาทิตย์เดี๋ยวเออ